เมน สโมกไก่ เมน เมน สวย มาดิซื้อมาดิ อย่าปืนอย่าปืนลึก ไม่เอาเขายิงมันตายจากไป ไม่ต้องรีบสมองก็ได้ ขึ้นแรมไปแล้วนะไม่มีคนดู ขึ้นแรมไปแล้วนะ
Match found.
ไอ้บล็อก
คุณยังไม่ได้วิ่งไปเลยคุณหา
พี่เจมเข้าไปดูให้หน่อยดิ
อืม เข้าไปดูอะไรนี่
แบบ
แมทเลยจ้า
มาละ มีผม จะเข้าไปวะ ให้พลอยไปเล่นได้ ขึ้นไปคู่
เออ
ก็เลย ไปกินหอย
เสียงลมมันเข้าวะ บอกว่า
มาไม่เห็นว่ามีของ
ก็บอก ไม่ โอ้โหแบบว่าสุดๆอยู่แล้ว
ไม่เบาเหรอพี่
ไม่พี่ เอามาเป็นทีมเนี่ย
I wonder what torture their omen is going through. Is it like ours? Poor soul. Placing sentry.
มีเก็กโกะ
มีนะพี่
ไซเฟอร์วิ่งมาติดกล้อง
ใน ไฟพี่ไฟ โอ้โหดิ้งแล้วพี่
สองตัวแบ็ค ด้านหน้าด้านหน้าโอเมน
แฟนของเรา
มาแพนมาแพน
บิววางดิบิว
เฮ้ยขบวน
กระโดดข้ามได้นะวอ
นี่อยู่บนเน็ตอ่ะ
Enemy remaining.
อ่ะโอเมนหาย
30
Your tactics failed. That was good, but we are not done.
ถ้าเปิดเพลงจะโดนแบนปะ
เปิดเพลงโดนแบน ต้องเปิดแบบอันนี้ไงพิกาปูอ่ะ เปิดแบบพิกาปูอ่ะเปิดแบบ
<laughs>
ริวอ่ะ
นะ ใน stream
เนยใน YouTube อ่ะ ลองดู
พิกาปูอ่ะ
แต่ว่าหนูอยากไปใน TikTok อ่ะ
เพลงอะไรนะ เพลงอะไรที่เขาส่งมาวันนั้นอ่ะ
ไม่รู้
แต่เราก็ต้อง stream ใน YouTube ด้วยว่ะเลย เราจะได้หา ต้องทำไง
หลังเจนระวังนะ
ข้างบน
One enemy remaining.
โอ้ยเก็บวันดอยหน่อย
เฮ้ย นี่มันไปอยู่นู่นเลย
เฮ้ยพี่จูนขอโทษ
ทำไม
แต่ตั้งใจนะ
Still can't get over that
อะไรนะ
owl.
โทษที
Why is it so cute?
โอ้ยเสียงสะท้อน
เฮ้ย
มันปิดเสียง ทำไมมา stream ใน YouTube
ลองดู
นั่นแหละเปิดเพลงแบบ กระปู้อะได้ แต่ปกติในเล่นนี้ก็เปิดเพลงอยู่แล้วปะ
ไม่เปิด
สโมกเลย
เป็นเพลงไอ้นี่
วินโดว์นิดเดียว
บนพี่ อีกตัวนึงพี่
เฮ้ยอยู่ใกล้สองตัวเลย สามตัวสามตัวสามตัวนะ นายกได้ปะ Cypher อยู่เนี่ย
ให้ดันแล้ว
เยอะนะเยอะนะไปเลย
มันหิวมันหิว
One enemy remaining.
ไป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 
ถามดิถามดิ
ไปแล้ว
ไอ้ที่อยู่ขวามือ โอ้โห
ไปเล่นตรงกลางคนหนึ่ง
มันเอาบักกี้มาแฝงเหรอ
พี่แซนตี้
เฮ้ยเศษติ๊กตอก
แม่งเดินไปยัง
ไม่รู้
เดินไปเพื่อนก็ตายไม่เป็นไรแล้วเพื่อนดูให้
โอเค เลยตะโกนบอกมันว่าวาง
30 seconds left.
สรุปแม่งยิงหลังกู เอาฮิวไหม
เดินบ้านมันเลย
เซนดี้อยู่ไกล ไก่ร้องแล้วลงตรงนี้ตายแน่
ดูอยู่ดูผ่านอยู่ทุกคน
ดูได้ดูได้ตรงนี้ดูได้แต่มันวิ่งผ่าน
ดูได้อยู่ ทุกคน
เฮ้ยใครวะปิวเหรอ
ให้แม่งตายกันไป
ใช่ปิวหรือเปล่า
สองคนดูดิเลือดแต่ละคน
If we go easy on them, they will never learn.
เล่นรหัสอะไรปิววะ
สโมกนะพี่สโมกปิด
อะไรสูงขนาดนั้น Cypher อยู่นี่นะ
ใครเดินมา
มี
Here. Stay down.
เอ้ยน้อง
มันเดินเลยเพชรมายิง
โดนทั้งลูกซองโดนทั้งปืนพก
สกรีนสกรีนสกรีนนีออน
One enemy remaining.
ฝั่งซ้ายแล้ว
อ้าวเปลี่ยนปืนแล้ว
Last player standing.
เอ้ยชักปืนด้วย
มีสแกน
Scanning ahead.
เฮ้ย
โอเคสแกนดัก
ใกล้สแกนใกล้เอ้ย
คุณนี่ถูก
ตามมา
Okay, we know the drill. Stick to your roles and we'll crush it.
โอ้ลืมเปลี่ยน skin
Turret out.
Revealing area.
สโมเฮเว่นอยู่บนป้ายตัวหนึ่งโอเค
Deploying drone.
เฮ้ยหลังหลังซ้าย
ฝั่งซ้ายโอเมน
เนี่ยแถบ
มาสเตอร์เลน่า
หยุดจะยิงแถบ
Spike down.
เหลือ80
คนอื่นเล่นจีโคตรแรงกูเล่นแม่งยิงสวนหัวกูเหี้ย
What do you say, drone?
ไปบีดีกว่า
Stretch your wings.
เฮ้ยในของมาก็ได้ของมาดีวะเฮ้ย
นายเอา skin Vandal อะไรมา
เฮ้ยก็บอกให้ขอมาไงอย่าเพิ่งพับจอดิ
Anyone have funds to spare?
เอออะไรแล้ว
นี่กูคุยกับใครวะ
ขอปืนพี่จูนไป
Anyone have funds to spare?
อยู่ใหม่พี่จูน
Keep those heels coming. Placing sentry.
Take flight.
ไม่มี
Revealing area.
สองตัวเล่นหน้าหลังซ้ายด้วย
B.
เฮ้ยโอ้ยไม่เดินออกมา
เฮ้ยโดนบา
มีอีกมีอีกมีอีก
นีออน
โอ้ย120
Remaining.
จากออเรนจ์
ขวา
อ่า
Snack time! Sorry. Only brought enough
ที่แม่งเสือกเดินออกมาเหี้ยเกโก้
น่าเอาใหม่
อืม
อาจจะกินใหม่
Anyone have funds to spare?
ไปลั่น
ถ้านีออนไม่วิ่งออกมานะถ้าว่าจะทุกคนหนึ่ง นีออนไม่ตายแต่
เขามีแถบอะ แถบตรงนี้อันหนึ่งไอ้บน
มันมีแถบตรงนี้
ใส่ไปได้
เพราะออกไปแล้วเหรอ
ได้ได้
ตรงนี้อะตรงไหนตรงนี้เหรอ
Scanning ahead.
สมองที่อะไรลอยที่แบบของเลย
ตรงไหนอะพี่
มัน
เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบน
เฮ้ยขโมยหัว ตายละ
หัวไหน
เนี่ย
โอ้โห
ออกมาแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยอย่าเถียงกันดิใครว่าไอ้ทิว
อะไรอ่ะ
เห็นอยู่ข้างบนแต่ว่าโดนแฟดพอดีอะ
สองตัว
เฮ้ยแฟงแฟงแฟง
Spike down A. Last player standing. One enemy remaining.
เฮ้ย
I am not just
ยิงไม่ได้เลยกู
ยิงตัวหมดเลย
กูยังไม่แตะพื้นเลย
I did not expect a healer to fight so well.
มันมีคนเปลี่ยนอยู่ตรงนั้น
You are incredible.
กูไม่รู้แหละ กูเห็นว่ามันอยู่ข้างหน้า กูก็นั่งยิงอยู่ที่เดิมนั่นแหละ
เออ
ไอดิวอยู่ข้างหน้ากูกูยิงทะลุไอดิวไปเลยอะ
ไม่ ผมก็กะว่าล็อกให้อ่ะ
หน่อย
ล็อกให้อะไรเรา
ล็อกก็ยิงด้วยสิอย่าล็อกอย่างเดียว
เฮ้ยหมอ
มันวิ่งอ่ะ
โอ้ย
คุยกับใครไม่เห็นได้ยินสักคน
เขาบอกชื่อดิใครจะไปรู้ว่าใครมีตังค์
หมอ
เธอใครเรียกกูหมอที่ไหนเรา
ก็พี่จูนเรียกหมออะ
ข้างบน
ข้างบนกับข้างล่างเลย เอโบยตัวนึงเอโบยตัวนึง
80
สามตัวแล้วนะ
Reloading.
คนมันยืนได้แล้วนะ
ยิงค่ะกูไม่ได้แพน
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วิวระเบิดอยู่เองอ่ะ
Enemy removed.
เฮ้ยมันเห็นมันเห็นมันเห็น
เฮ้ยเอโบเอโบดิวอย่านั่งงานข้างหลังไอ้ดิว
พี่ก็มาพี่ข้างบน
โอ้ยกูบอกเอลโบตรงเนี้ยยืนมองมึงอยู่เลยเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ
เดี๋ยวหน้ามันหลุดเข้าไป
ข้างบนมันก็มา
ไม่ข้างบนมันเดินแอบได้แต่ไอ้ข้างหลังน่ะมันยืนมองอยู่เลยอะ
I know what must be done. Can someone get
ไม่เอานี่ก่อน
Can someone get this?
โอ้ยมือสไนเต็มเลยทีมกู
เอ้าคนละนัดสองนัดไงนี่ไงคุณสไนเกาะเต็มด้วยตาหน้าคุณซื้อเกาะเล็กก็ได้
ไปบีไป
เกาะเล็กเกาะเล็ก
ระวังอันติ
ไปเกาะ100
มีแอบอยู่พี่แอบอยู่ ตายพี่จูน
เลยนะ100จูน ไปเกาะด้วย100อ่ะ
ไปโคตรไวเลยเคโกะ
โอ้โห
เพื่อนเราวะเดี๋ยววะ เดี๋ยวแป๊บนึงดิวอมันจะลงยัง
ลงแล้วลงแล้ว
ถอยออกมา snowman snowman
Down B.
ถอยก่อน
Last player standing.
มีไฟอ่ะ
ตัวนี้100กูสเปคเลย
อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ
พี่ฝนตก
ฝนตก
มันตกอะไรล่ะแทน300เนี่ย
อย่างนี้ก็ได้เหรอ